ไอ้ความรู้สึกโหงโหงว่างเปล่าในใจ คุณเคยสงสัยไหมว่ามันมาจากไหน
ทุกวันเราตื่นมาเพื่อเป็นคนอื่น เป็นพนักงานที่ดี เป็นลูกที่น่ารัก เราวิ่งตามทุกอย่างที่สังคมบอกว่าดี จนลืมไปว่า ตัวเราจริงๆ อยากวิ่งไปทางไหน ไอ้ความรู้สึกโหวงโหวงนั่นน่ะ มันไม่ใช่ความผิดปกติ แต่มันคือเสียงประท้วงจากข้างใน เสียงของคนที่คุณทิ้งเขาไว้ข้างหลังมานานแสนนาน แล้วเพราะข้างในมันว่าง เราเลยพยายามเอาของข้างนอกมาเติม ช้อปปิ้ง กิน ปาร์ตี้ แล้วคุณล่ะครับ คุณกำลังใช้อะไรเพื่อกลบเสียงในใจตัวเองอยู่ ลองตอบในใจดูนะครับ ไม่ต้องบอกใคร ถ้าตอนนี้เริ่มได้ยินเสียงนั้นเบาๆแล้ว และอยากรู้ว่าใครเป็นคนเขียนบทให้เสียงในหัวที่คอยบงการเรื่องเงินของคุณ เราจะย้อนอดีตไปหาคำตอบนั้นด้วยกันในตอนหน้า